น้องเขินช้างครับ บนท่าสองคอน อีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง ฟังทาง ทิศตะวันออกนะครับ พี่น้อง เรื่องอันนี้ว่าแม่นคน วางถิ่มไว้ดิครับ กินมาเบิดดิ อันนี้เป็นความเชื่อของ ผู้ที่หากินประจำนะครับ เพิ่นเชื่อว่า มีภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าหนอง นะครับมีคนเฝ้าหนองเพิ่นรักษาปูรักษาป่านะครับมีภูมิบ้านภูมิเมือง ก่อนเพิ่นที่กินเขาเพิ่นก็มีการคล้ายๆว่า นำมาถวายมาบูชาก่อนนะครับ ให้การหาปูหาปลาให้มันโชคมันหมาน นะครับให้ได้ตัวใหญ่ๆให้ได้ซาได้ลือเพิ่นก็ว่ากันไปก้าวไป นะครับแล้วก็ให้การหาปลาราบรื่นอ่า การเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ก็บางท่านอาจจะเชื่อบางท่านอาจจะบ่เชื่อนะครับเพราะว่า บางท่านก็เฮ็ดแล้วก็ อาจจะได้ผลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ อย่างมุมนี้นะครับ ถึงมาแล้วครับตัวหนึ่ง อากาศค่อนข้าง เย็นนะครับมื้อนี้นะครับเมื่อคืนลมเบิดคืน ใจมากปานใดก็ว่านนะครับมื้อนี้ หาปลาซึ่งมื้อนี้ก็นอกจากหาอยู่หากินแล้วก็ หาขายพร้อมนะครับ บางท่านก็เป็นอาชีพเสริม อันนี้คือได้ห้าถึงสองผืนเนาะบัดนี้ เหมือนกันครับมันถึงได้ดึงถึงสองผืนเป็นหยัง ขอซูมนะครับเด้อขอซูมเบิ่ง ผืนของ พี่ใส่หมวกสีออก สีเหลืองๆครีมๆ เอาวางผืนนี้ไว้แล้วครับเอาลองเบิ่งผืนนี้ จะมีหยังคาบ่ กำลังยอกอยู่ครับกำลังยอกอยู่ ลีลาเพิ่นนะครับ การห้าวแห ถึงแพ้กับต่อฟังมันจะบ่คือกันนะครับ ถ้าห้าวอยู่ถึงแพ้ถึงเรือนี่จะต้องเหมือนหมุนๆแหบิดๆนิดนึงแหละครับผมกับ ก็สังเกตนะครับ มันบ่คือห้าวของฟังนี่ครับ มีบ่โอ้มีครับได้ปลาอยู่แม่หนึ่งนะครับ เบิ่งผืนต่อมาครับ อ่าพี่ผาโพกหัว อ่า มีรูปดาวแดงๆเป็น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 หมวกแดงครับหมวก เป็นดาวนะครับเป็นดาว แหพื้นออกสี ออกแดงๆคล้ายๆเสือนะครับ เพิ่นคล้ายๆจะหมุนๆนิดนึงนะครับ คล้ายบิดๆให้มันค่อยๆเข้ามานะครับต้องใจเย็นนะครับมันแห ห้าวมันจะบ่คือกับแหฟัง อ่าลองเบิ่งครับมันจะมีหยังมาบ่ อ่ามีมาอยู่นะครับ อ่า ฮะคือในใกล้อ้ายเล้าเนี่ยครับใกล้ๆเนี่ย สังเกตนะครับการห้าวเพิ่น อ่าจังทรง สิของมาอยู่ ทรงทรงสิติดนั่นอีหลี โอ้เที่ยวนี้ ประมาณ สามสี่ ตัวครับ อ่าเบิ่งผืนนี่ต่อเนื่องครับ อ่า วันนี้ไอ้เล้าห้าวผืนแดงป่ะเนี่ย อันนี้ก็คือกันครับ ใครจะขึ้นก็กันสละ อ่ะผืนนี้มันก่อน สุกจะถืออยู่น่ะนั่นนี่เยอะเลย ครับ เดี๋ยวเบิ้งแหมันที่ขึ้นฟังเป็นทรงห่างๆเป็นกระจายออกเนื้อแหกระจายออกแสดงว่ามันมันมันมีป่าเขาเผาครับก็สังเกตยังไง นะครับอันนี้หุบๆก็จะ มีอยู่ห่างสิว่าหลายโตนะครับ อ่ะเบิ้งไอ้ หมวกดาวอีกครับ ไอ้หมวกดาว กำลังหมุนๆนะครับ ได้ขึ้นสู่บานนี่ก็ ตึกตะนีไปหาห่วย ก้อนขึ้นเนี่ยผมว่ามันได้หลายแล้วครับเนี่ย ค่อยๆหมุนค่อยๆฮอน อืมแน่นอนนะโอ้ มันจะมี มันจะเป็นพวกปลาขาว ตะเพียนบ่ มีบ่ อ่าได้ตะเพียน ทางพุ่นครับมีบ่ อ่า